เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้จะนำท่านชมบรรยากาศการติดตั้งเสาไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ ซึ่งติดตั้งสปอตไลท์โซล่าเซลล์จำนวน สี่ ชุด สี่ ทิศทาง เพื่อส่องสว่างจุดที่ยังพร่องอยู่ในวัดท่าไทร โดยมีคุณ พัทยาแดงสุภาแห่งบริษัททีเทคคอนโทรลเป็นเจ้าภาพ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมด้วยกันครับ หลังจากได้เพจ ที่หนา จึงทำการเจาะรูใหม่แล้วยึดเพจให้แน่นนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ยกขึ้นครับ โดยมีหลายๆท่านช่วยกันพยุงขึ้นขณะเดียวกันก็จะใช้เหล็ก สองต้น นะเป็นตัวค้ำยัน ไว้ไม่ให้เอียงนะครับ โดยจะมีสองท่านในการ ผลัก เหล็กสองท่อน ที่พยุงขึ้นนะครับให้ขึ้นได้ตามแนวที่เราต้องการ และก็มั่นคงดีมากๆนะครับ โดยพระครูวิสุทธิวุฒิคุณ เจ้าคณะอำเภอกาญจนดิษฐ์ในฐานะเป็น ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดท่าไทร งานนี้ท่านมาร่วม นอกจากมาให้กำลังใจแล้วยังมาร่วมยก <laughs> ช่วยจับช่วยอะไรต่างๆด้วยนะครับ การติดตั้ง เสาไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ชุดนี้ ใช้เวลานานที่สุดนะครับเท่าที่เคยทำมา เกิดการผิดพลาดที่ว่า เพลทที่ ซื้อมาครั้งแรกเนี่ยความหนามันไม่พอ ทำให้เราไม่สามารถที่จะ ขันให้แน่นได้เต็มที่ได้นะครับ เพราะถ้าขันน็อต หรือตะปูเกลียวขนาดใหญ่ เพื่อให้ตึงมือเต็มที่เนี่ย ตะปูเกลียว ขาดสะบั้นเลยนะครับ จึงได้สั่งเพลทชุดใหม่มา ที่หนามากๆ ทำทีเดียวผ่านครับ ตอนนี้ช่างนันกำลังออกเชื่อมอยู่นะครับ โดยมีหลายๆท่านช่วยกันยึด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระครูวิสุทธิวุฒิคุณ นะนอกจากมาให้กำลังใจทีมงานแล้วยังมา ช่วยจับช่วยประคองด้วยนะครับ ช่างนันแก ออกเชื่อม อย่างหนานะครับหลายๆรอบเพื่อให้มั่นคงแข็งแรงจริงๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรา ยึดถาวรแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่ผ่านมาเราก็จะมาเทปูน ทับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มั่นคง แข็งแรง จริงๆ หลังจากติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับมาดูผลงาน ของ ชุดไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับว่ามันสว่างขนาดไหนนะครับ จะเห็นได้ว่าส่องสว่างได้ รอบทิศที่เราต้องการทั้งสี่มุมสี่ทิศ แสงสว่างถือว่าระดับใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ใช้ได้ดีเลยครับคุ้มราคา สว่างได้ดั่งใจครับ ด้านนี้สว่างตลอดแนวของถนนนะครับ ไปถึงห้องน้ำสองทางเข้าออกห้องน้ำคาดว่า อาตมาตั้งองศาพลาดเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตั้งองศาใหม่ ให้ยิงได้ไกลกว่านี้นะครับ ส่วนอีกด้านนี้ท่านจะเห็นว่ามันสว่างตลอดเส้นทางครับรองรับ เข้ากับชุดเดิมที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ตลอดแนว ดูสวยงามแล้วก็ส่องสว่างได้ดั่งใจครับ ทุกพื้นที่ในบริเวณลานวัด เราจะเห็นว่า ไฟโซลาร์เซลล์คืนนี้จำ ทุกมุมทุกพื้นที่ นั่นคือแสงสว่างที่จากเสาต้นที่ติดตั้งในวันนี้ครับ จะถ่ายให้ท่านเห็นทุกมุมก่อนว่ามันสว่างขนาดไหนนะครับ คุ้มกับการติดตั้งคุ้มกับเงินที่จ่ายนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลย ก็ขอโมทนาคุณพัทยาแดงสุภาแห่งบริษัท ทีเทค คอนโทรล จำกัด ที่ถวายเป็นเจ้าภาพต้นนี้นะครับ เสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ต้นนี้สี่ทิศทางครับ ดวงละสามร้อยวัตต์สี่ทิศทางสว่างได้ดังใจครับ นะขอให้กิจการรุ่งเรืองรวยรวยรวยแข็งแรงอยู่ดีมีสุข นะฮะลูกน้องทุกคนก็ มีความแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยกันนะครับ จึงนำมาให้ดูกันนะครับว่า ถ้าเผื่อวัดใดวัดหนึ่งหรือหน่วยงานองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่จะ คิดติดตั้งโซล่าเซลล์ ไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับใช้ใน องค์กรหรือหน่วยงานหรือว่าในวัดวาศาสนาก็ถือว่าคุ้มครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้หรือภาวะอย่างนี้นะครับเพราะว่า ยุคนี้มันต้องประหยัดครับ <laughs> ประหยัด อะไรที่ประหยัดได้ต้องประหยัดครับจุดคุ้มทุนนี่เร็วมากๆนะครับ จุดคุ้มทุนเร็วมากเฉพาะเสาต้นนี้ก็ถือว่าทันทีที่ติดตั้งใช้ เราก็กำไรแล้วครับเพราะว่า ไม่ใช่เงินสงฆ์หรือเงินวัดนะครับ นะเป็นเงินจากลูกศิษย์นะจะถวายมาให้ติดตั้งใช้ สนองอุดมการณ์ของอาตมาที่ต้องการแก้ปัญหาแสงสว่างในวัด การสัญจรไปมาในวัดทั้งหมดนะครับ จริงๆสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปไม่รู้ก็คือในลานวัดแห่งนี้ตลอดแนวนะครับตลอดแนวทั้งหมดนะครับจะมีญาติโยมสาธุชน มาออกกำลังกายกันบ้างก็ตอนเช้ามืด บ้างก็ตอนเช้าบ้างก็ตอนสายบ้างก็ตอนเย็นบ้างก็ตอนค่ำนะครับ มาวิ่งออกกำลังกายในพื้นที่ทั้งหมดแนวนี้นะครับหลังจากที่เราติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย นอกจากเป็นการอำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาในวัดของพระภิกษุสามเณรและญาติโยมสาธุชนที่มาภารกิจในวัด แล้วนะครับยังเป็นประโยชน์แก่สาธุชนที่มาวิ่งออกกำลังกายครับ
น้ำนี้ฝังใจวัดท่าไทรแห่งนี้บุญบารมี วัดนี้ระบือนามไกล มีหลวงพ่อชม แห่งวัดท่าไทร ท่านนี้ดังไกลหัวใจทุกคนรู้ดี วันนี้ทุกคนรวมใจกันมา เข้าวัดเข้าวาทำบุญในวันจบเดือน จบปีอีกแล้วคลาดแคล้วจากทุกข์ทั้งปวงได้กราบพ่อหลวงขอพรให้ลูกโชคดี หนึ่ง ปีหนึ่งครั้งทุกคนรู้ดี วัดท่าไทรแห่งนี้ มีงานประจำได้เที่ยวได้บุญ ผลบุญน้อม นำ เข้าวัดฟังธรรม ส่งน้ำหลวงพ่อชม
ที่จบลงไปก็คือบรรยากาศการติดตั้งเสาไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ ต้นด้านหลังอาตมาที่เห็นอยู่นี้ เพื่อส่องสว่างการสัญจรไปมาภายในวัด เพื่อลดค่ากระแสไฟฟ้าในวัดท่าไทร และที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้ก็คือ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ญาติโยมสาธุชนซึ่งมาออกกำลังกายในช่วงหัวค่ำ และช่วงเช้ามืด ภารกิจในการติดตั้งเสาไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อย ขออนุโมทนาทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร